ยังไง ป๊าบ ป๊าบเขาให้ยังไงกระป๋อมเขียว กระป๋อมเขียวมาหรือเปล่านั่นไงดอกนี้หกร้อย สุดเกินคุณดู เอาว่ะแล้วมันลากยาวว่ะเพื่อน แล้วมันลากยาวๆเลยว่ะ เฮ้ยมันลากยาวๆเพื่อนๆ โอ้โห
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเบรเบร รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Jurassic Kingdom นะฮะหรือเกมไดโนเสาร์ พี จี นั่นเองนะครับมาวันนี้เราก็ทุนสองร้อยบาทนะฮะ มา ขอที่เบลละสามบาทก่อนละกันเออ มาสิสวย เออสวยนั่นแหละเพื่อน มาสิสวย เออสวย โอ้โห มาเลย สวยตั้งนานเจ็ดเคกูนึกว่าจะมีอะไรหวือหวา ขออนุญาตกดเทอร์โบเลยแล้วกัน เออห้าบาทมาสวยเจมา เฮ้ย แม่งเอ้ยได้แค่สามคอมโบเองวะ เออมาดิ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเอาเด้ตัวแพงมาดิขอเป็นคิวเออมาแล้ววายสองตัวจังหวะนี้กระป๋อม สวย สองร้อยแปดสิบแปดบาท เชี่ย กระป๋อมมายังสวยเลยว่ะเพื่อนๆ มาดิครับคุณดู โอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกเจ็ดเค เอาอ่ะ แล้วมันมาแบบยังเอาเลยก็ดู โอ้โหสามร้อยหนึ่งบาท ไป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  เออสวย มาอีก เออสวย แล้วมาอีกเออนั่นแหละสวย แล้วยังไงเฮ้ยห้าสิบหกบาท เฮ้ยมาอีกว่ะ แล้วสาดไปยาวๆจังหวะนี้ บึมบัมซัมเบ้โอ้โหกระป๋อมมาอีกหรือเปล่ากระป๋อม โอ้โหกระป๋อมไม่เข้า มา กระป๋อมไม่เข้านะฮะมาดู เออเบ็ดห้าบาทดูบ้างนะครับเออมาดิเพื่อนเพื่อน มาดิเพื่อนเพื่อน แล้วคูณ เบิ้มสามร้อย ดองนี่สามร้อย เฮ้ย เฮ้ย แค่ด้วย อะไรวะเนี่ย โอ้โห สุดเกินดูจ้า เชี่ยทุนสองร้อยกำไรหนึ่งพันวันนี้ คุ้มเลยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับผม เออคุ้มจัดจัด โอ้โห อือหือ หกร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ อือหือลองไปสิบบาทไหมเอาดิเป็นสิบบาทก็เข้าวะเฮ้ย เฮ้ย มายังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เออเก้าสิบเอ็ดบาท ปับปับ ยังไง ปับ ปับเขาให้ยังไงกระป๋อมเขียว กระป๋อมเขียวมาหรือเปล่านั่นไงดอกนี้หกร้อย สุดเกินคุณดู เอาว่ะแล้วมันลากยาวว่ะเพื่อน แล้วมันลากยาวๆเลยว่ะ เฮ้ยมันลากยาวๆเพื่อนๆโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว ไปเจ็ดร้อยสามสิบสามบาท อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ